มาเทสฝีมือกันนะ ว่าพอได้อยู่ไหม ไปดูกันเลยไป กดเงินเลยเลย ยิงทุกคนตายก่อนนะ ไปทดสอบอีโม่ ไปทางลัดเลย ทุกคนเราโอ้ตายเลยนะ ต้องระวังมากคนโอ้โอ้ทุกคนตายอีกแล้ว ก็ให้ได้สัก3 คนก็พอ ถ้าได้3 คนคือจบคลิปนะทุกคน ตึ๊ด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  ไม่ได้เลยไม่ได้เลย ทุกคนตายอีกแล้ว ตายมากตายบ่อยมากทุกคน คือแบบตายกันบ่อยมาก ทุกคนเราตายบ่อยมากมาตายอีกแล้วนี่คือแบบ เราไม่ค่อยชอบเล่นมันแบบ เราเล่นไม่เป็นเลยโหมดแบบเนี้ย คือเราต้องระวังให้ดี ได้หนึ่งคนแล้วทุกคน ได้หนึ่งคนละ เหลือสองคน ตายอีกแล้ว ก็ได้เพียงหนึ่งคนนะ เดี๋ยวก็จะได้ไหมคนนะ ได้หนึ่งคน เหลืออีกหนึ่งคนนะทุกคน อีกหนึ่งคนละ เหลืออีกหนึ่งคนนะว่าจะได้ไหม ไม่ได้3 คนแล้วเด็กสัก2 คนดีกว่า ได้5 คนเลยตาย ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคนก็แค่นี้แหละสุดสลายบายบายจ้า